เราชนะตอบชัดๆขยายเป็นหกเดือนไหม มีต่อเฟสสองไหมล่าสุดครับมีเพื่อนๆพี่น้องมาถามผมมากมายครับเกี่ยวกับโครงการเราชนะว่าจะมีขยายต่อเป็นหกเดือนหรือเปล่า แล้วจะมีต่อเฟสสองอีกไหมนะฮะ ผมจะมาตอบชัดๆในคลิปนี้ครับ สองคำถามนะคำถามแรกก่อนเลยครับขยายเป็นหกเดือนไหมนะฮะ จากที่ทาง กระทรวงการคลังนะฮะได้เคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่า โอกาสที่จะขยายเป็นหกเดือนเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีน้อยมากแต่ตอนนั้นเนี่ยทางกระทรวงการคลังได้พูดตอนโควิดระบาดระลอกใหม่ก็คือรอบสองนั่นเองแต่ณปัจจุบันครับโควิดได้ระบาดในรอบที่สามหรือระลอกใหม่เป็นระลอกที่สามแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ล่าสุดครับทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้มีการพูดแต่ใดนะฮะแต่ถ้าเกิดมีการพูดแล้วเนี่ยผมจะอัปเดตให้ฟังแต่ถ้าเอาจากครั้งที่แล้วนะครับที่ทางระบาดรอบสอง ตอนนั้นก็บอกว่าไม่มีการขยาย หกเดือนครับแต่ว่า ปัจจุบันครับไม่แน่ฮะอาจจะมีประกาศการประกาศให้ขยายเพิ่มเป็นหกเดือนก็คือต่อ จากโครงการเราชนะคนที่ได้เงินรอบแรกอาจจะได้ต่อไปอีกนะฮะซึ่งจะให้เป็นจำนวนเท่าไหร่อันนี้ยังไม่มีสรุปนะครับต้องรอประกาศจากทางกระทรวงการคลัง และก็ประชุมคอรอมอกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อแรกก็ตอบว่าขยายเป็นหกเดือนไหมก็ตอบว่าณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีขยายเป็นหกเดือนแต่ถ้ามีครับก็จะมีการอัปเดตให้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องมีการอัปเดตแน่นอนเพราะว่า เราได้เจอสถานการณ์โควิดระบาดในรอบที่สามหรือรอบใหม่อันนี้ครับซึ่งก็จะต้องมีการเยียวยาเกิดขึ้นแน่นอนแต่จะเป็นโครงการอะไรนั้นนะฮะจะเป็นเราชนะหรือเปล่านะฮะก็ต้องมานั่งลุ้นกันดูครับต่อมาข้อที่สองครับก็คือมีต่อ เฟสสองไหมนะฮะโครงการเราชนะครับ ขยายเป็นหกเดือนกับเฟสสองต่างกันนะครับขยายเป็นหกเดือนก็คือเฟสหนึ่งเนี่ยแต่ขยายต่อไปแต่ถ้าเฟสสองก็คือ ทุกคนจะล้าง ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็มาต่อเป็นเฟสสองนะครับซึ่งเฟสสองเนี่ยแต่ละท่านก็จะได้เงินอะไรเดี๋ยวเรามาก็ต้องลองติดตามกันดูนะฮะ ซึ่งโอกาสที่จะมีต่อเฟสสองก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าจากที่คำนวณงบประมาณแล้วเนี่ย งบประมาณยังสามารถทำโครงการเราชนะ ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับพรก.การกู้หนึ่งล้านล้านบาทที่ของเรานะฮะ แต่นะฮะก็ยังสามารถที่จะกู้เพิ่มได้อีกทีนี้ก็ต้องมานั่งดูครับว่าถ้าเกิดหนี้ประเทศเราเพิ่มเนี่ยก็จะมีปัญหาหรือเปล่า ก็ต้องให้ทางคอรอมอคณะรัฐมนตรีนะครับและกระทรวงการคลังนะฮะเขาประชุมกันนะฮะแล้วก็รอบทสรุปกันอีกทีหนึ่งแต่ณปัจจุบันครับก็คือถ้าจะให้บอกว่ามีต่อเฟสสองไหมนะครับ บอกว่ามีลุ้นแล้วกัน มีลุ้นที่จะต่อเฟสสองนะครับ เพราะว่าโควิดระบาดในรอบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เล่นนะฮะ ก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะฮะ มีกระจายไปสู่คน ต้องรอให้ตัวเลขนิ่งก่อนนะครับว่าเราจะเอากันโควิดระลอกใหม่รอบสามเนี่ยจะเอาอยู่ได้มากแค่ไหนครับ ถ้าเกิดการเอาอยู่ได้มากนะฮะ ก็อาจจะไม่มี แต่ถ้าเกิดว่าเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ คนต้องหยุดงานกันเยอะแยะมากมายนะครับ เกิดปัญหาเกิดผลกระทบกับคนกลุ่มกว้างมากขึ้น เยอะแยะมากขึ้นนะฮะ แล้วเกิดล็อกดาวน์ขึ้น อันเนี้ยจะมีโอกาสที่จะมีโครงการเราชนะครับ แต่นะฮะแต่ถ้าเกิดโครงการเราชนะไม่มีก็จะต้องมีโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งคนละครึ่งเฟสสามมาแน่นอน แต่โครงการเราชนะเฟสสอง อันนี้เราต้องลุ้นกันนะครับ ยังไงก็ลองติดตามกันดูนะฮะ เพื่อนพี่น้องก็สามารถติดตามทางช่อง YouTube ช่องนี้ได้นะครับ แล้วรวมถึงนะฮะ ระหว่างที่เรามาลองติดตามโครงการของมาตรการภาครัฐนะครับ ผมก็แนะนำครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นหาเงินในโลกออนไลน์นะครับ ยุคนี้ ถ้าเกิดมีโควิดมา คุณสามารถหาเงินออนไลน์ได้จะดีไหมครับ คุณไม่ต้องเดินทางไปไหน หาเงินออนไลน์ได้ที่บ้านของคุณเลยนะฮะ ผมก็มีแนะนำไว้หลายวิธีครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นครับ ก็มีวิธีที่เป็นโอกาสทางการหาเงินออนไลน์นะฮะ ที่ผมแนะนำให้ใครหลายท่านไปดูนะฮะ ซึ่งผมก็มีคลิปจัดทำเอาไว้ สามารถกดชื่อคลิปนี้ครับ คุณเลื่อนลงมาที่ล่างสุดนะฮะ จะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์ คุณสามารถกดชื่อคลิปนั้น แล้วเขาจะและคลิปนั้นจะพาคุณไปในคลิปที่ผมพูดเอาไว้นะ เกี่ยวกับโอกาสทางการหาเงินออนไลน์ แบบไม่ต้องสต็อกสินค้า หาเงินได้ แม้คุณอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ ก็สามารถทำเงินได้นะฮะ โปรโมทสินค้าได้ ขายได้ คุณก็ได้เงินส่วนแบ่งนะครับ คุณสามารถทำได้ทันทีเลยนะฮะ ที่บ้านคุณ รวมถึงครับ ถ้าเกิดคุณอยากหาเงินออนไลน์ ตอนนี้ก็มีมากมายครับ คุณจะขายของใน Facebook ก็ได้ ขายของใน Instagram หรือ ไอ จี นะ หรือว่าจะ ถ้าเกิดคุณเหงานะฮะ อยากจะมีเพื่อนคุยในโลกออนไลน์ ก็สามารถเล่นแอปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Tinder นะฮะ โอ้โห ผมมีทำไว้หลายแอปครับ คุณสามารถติดตามนะฮะ ไปชมแอปเหล่านั้นแล้วสมัครใช้งานได้ ผมมีสอนให้หมด รวมถึงถ้าคุณอยากช้อปปิ้งนะ ตอนนี้ช้อปปิ้งตลาดนัดไม่ได้ ช้อปปิ้งออนไลน์แทนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดครับ ทุกคลิปที่ผมเล่ามาทั้งหมด คุณสามารถกดชื่อคลิปนี้ แล้วจะมีให้แอดไลน์ คุณสามารถแอดไลน์ผมตรงนั้น กดแอดไลน์เลย แล้วพอแอดไลน์เสร็จครับ ที่เด้งมาก็จะมีคลิปแนะนำตรงนั้นให้คุณนะครับ แอดไลน์ปุ๊บเนี่ยจะมีคำพูดที่ทักทายคุณไป ซึ่งในคำพูดทักทายตรงนั้นก็จะมีคลิปแนะนำหลายหมวดหมู่ครับ คุณอยากจะเล่น Facebook ผมมีสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ มีสมัคร Gmail ด้วยนะทุกอย่างอะเกี่ยวกับการใช้ออนไลน์ เครื่องมือออนไลน์ การหาเงินในโลกออนไลน์นะ มีหมดเลยนะ รวมถึง ถ้าเกิดคุณอยากจะขายของมือสองนะครับ ที่คุณไม่ใช้แล้วในเว็บขายดี ดอท คอม ก็มีจัดทำไว้เหมือนกันครับ ไปดูคลิปเหล่านั้นได้หมดเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณสบายใจได้เลยครับ คุณติดตามช่องผมเนี่ย คุณจะได้ทั้ง ติดตามข่าว เงินเยียวยานะครับ แล้วก็ติดตาม โอกาสทางการหาเงินในโลกออนไลน์ยุคใหม่นะ ที่คุณสามารถเป็นเจ้าของแล้วก็ทำงานน้อยได้ผลมาก ทำงานครั้งเดียว กินไปตลอดนะครับ เรียกว่าเหนื่อยน้อยแต่ได้เงินมากนะฮะ ก็ยังไงก็ติดตามผมได้นะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหาเงินในโลกออนไลน์นะครับ พิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ คุณสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะ ใต้คลิปนี้ แล้วบอกผมว่าคุณอยากรู้เรื่องนี้ รู้เรื่องนั้น ผมจะจัดทำคลิปมาให้คุณอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็ผมประชาสัมพันธ์นะครับ อยากแนะนำให้เพื่อนๆพี่น้องหลายๆท่านนะครับ คลิปนี้เลย ช่วงแรกก็จะพูดถึงเราชนะตอบชัดๆนะครับผม ช่วงหลังก็จะมีนิดนึงนะฮะ โอเค ดังนั้นครับ ผมตอบชัดๆครับว่าขยายไปหกเดือนไหม ตอนนี้ต้องรอทาง กระทรวงการคลังและคณะรัฐมนตรีประชุมกันอีกทีนึงครับ ว่าจะมีการต่อไหมนะครับ แต่ว่าทางที่ระบาดรอบที่แล้วรอบสองเนี่ยก็ไม่มีต่อนะ แต่รอบนี้ไม่แน่ครับ เพราะว่าหนักกว่าเดิมอาจจะมีต่อได้ครับ มีลุ้นครับ แล้วก็มีต่อเฟสสองไหม ก็มีลุ้นเหมือนกันครับ เพราะว่าครั้งนี้ระบาดมากขึ้นครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ตามชมผมมาตลอดนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ